ในวันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเซตค่ะ เซตคือกลุ่มสมาชิกค่ะ เซตก็จะเท่ากับสมาชิก ซึ่งจะมีวงเล็บปีกกาอยู่ข้างนอกนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บปีกกาจะเป็นสมาชิกค่ะ เครื่องหมายที่ใช้นะคะ เครื่องหมายแรกค่ะ เครื่องหมาย e อย่างนี้นะคะ เครื่องหมายนี้หมายถึงเป็นสมาชิกค่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมาย e ที่มีขีดอย่างนี้ หมายถึงไม่เป็นสมาชิกค่ะ อย่างเช่น A มีสมาชิกเท่ากับ 1 2 3 วงเล็บปีกกาปิดนะคะ จะได้ว่า 1 เป็นสมาชิกของ A 2 เป็นสมาชิกของ A 3 เป็นสมาชิกของ A